มาจากโคราชเลยครับวันนี้เดินทางมาโดยตรงจากโคราชเลย
ชั่วโมงเนี่ย
สามชั่วโมงครึ่งครับ
ค่ะ
กลับวันนี้ด้วยครับ
ลูกค้าประจำของซอท่านนี้นะคะ เริ่มแรกเดิมทีเลยรู้จักกับเราด้วยการนำงานมาให้ทางร้านทำการซ่อมก่อนนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องแผ่นหลังจากทำที่อื่นมานะคะ มาให้ซ่อมวันนี้เลยต้องขอจัดแน่น ๆ กับกรอบทองแบบหน้าร้านแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย งานก็จะได้อย่างที่เห็นนะคะ ยกซุ้มหนาๆเบิ้ลฐาน layer สองสามชั้น ปะซุ้มลึกๆ แกะลายแบบนวลตาสีทองซาตินสลับแกะลาย และที่สำคัญตรงหูและห่วงทำการเบิ้ลฐานทองเพื่อป้องกันฉีกให้อีกด้วย แน่นอนแหละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตาม
ไม่มาแล้วครับผม
เคยมาแล้วว่าทำอะไรคะ
ตอนนั้นมามีกรอบทองมามาให้ซอเข้าให้ครับ
ค่ะ
เข้าเข้าเข้าสวยมากครับ
ค่ะ ก็เลยติดใจ
ติด ใช่ครับ
วันนี้ก็
กรอบร้านนี้จะเป็นทองเก้าสิบครับส่วนใหญ่ข้างนอกที่เคยไปดูมาจะเป็นทองแปดสิบซะส่วนใหญ่ครับพี่
ค่ะ แล้วทองแปดสิบกับทองเก้าสิบที่ลูกค้าเคยได้สัมผัสมาเนี่ยลูกค้าคิดว่ามันต่างกันยังไง
ความหนาบางเลยครับอย่างแรกความหนาบาง
อย่างแรกที่เห็นเนาะ
ใช่ครับความหนาบาง
ตอนแรกที่มาจับมาครั้งแรกรู้สึกต่างไหม
ต่างมากครับ
ต่างมากเลยนะ
ใช่ครับน้ำหนักก็ต่างมากเลย
และอย่างที่ น้ำหนักก็ต่าง ราคาก็
ต่างมากครับ
ต่างเหมือนกัน <laughs> อ่า
ผมส่วนตัวนะครับจะเป็นแนะนำว่าถ้าใช้ในชีวิตประจำวันแนะนำเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเคยส่วนตัวเคยเลี่ยมไปแล้วไปใช้แล้วคราวนี้มีปัญหาเรื่องพับหลังมันหลุดนะครับซอ
แผ่นหลังมันดีดเหรอคะ
ใช่ครับแผ่นหลังดีดแล้วคราวนี้มันขาด
แล้วเจอไหม
เคยเคยเจอครับเคยเจอแต่ไม่ใช่มาจากร้านซ้อนนะมามาจากออนไลน์
อ๋อแผ่นหลังมันดีด
เคยเจอครับ ใช่แล้วมันขาดด้วยครับ
อืม
มันข้าข้าขอบกรอบๆข้างกรอบมันขาดด้วยครับ
อืม ค่ะ
จัดให้สุดแล้วหยุดที่รักสิริคลองหลวงครับผม
และครั้งนี้ก็ได้เลิกดีนะคะ ที่ลูกค้าได้มาจัดงานทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท้ของจริงกับร้านเรา ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจใช้บริการร้านซอค่ะ